อุ้ยพ่อน้อยอุ้ย
โอ้ถืออยู่นี่เนาะโอ้ได้การอยู่เว้ยได้ผลได้ผล
โอ้ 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 โอ้
อ้าเจ้าแก่คือหมันเลยวะ คือมีเปิดไฟในร้านมันจะนี่เลย
เห็นเห็นอยู่พ่อน้อย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับผมมื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมกับน้องจอมตากล้องอ้อมมาว่านเหียฝายน้ำล้นครับ มองเก้านี่แหละครับ จากน้ำลดจากน้ำเงินครับผมแต่ว่ามีพี่น้อง
โอ้พ่อน้อยเบิ่งเบิ่งต่อนะ
โอ้ต่อไม้นั้นจนไปน้ำแห้งเติบเด่นเท่าละว่านใดบ่เนาะ
ไหนอันนี้มีคนหวานอยู่คนหนึ่งนะพ่อน้อย
บอกปะลงไปลองดู
ห้างแห่ไปทางนี้เดี๋ยวพ่อน้อย
ห่างกระเทินที่เลย
มันมีย้างหยาบ่พ่อน้อย
น้ำคือแห้งแต่เท่าละว่านใดบ่ล่ะ ลงไปเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าว่านมีได้ก็เลยไม่ได้ว่านนะครับยันแหปีนไปน้ำน้ำดินเนี่ย <laughs> น้ำ
แห่พ่อน้อยรู้หนักบ่พ่อน้อย
น้ำมีนักกันแล้ว
อืมครับเอางั้นถ้าไปเบิ่งกันครับผม ผมแต่นี่เดี๋ยวบอกพ่อน้อย
เออเตรียมไปเลยละ ไปนี่หว่านเลย ท่าน แหเพื่อก็นี่มีได้ก็แล้วได้ยาหว่านครับพี่น้องน้ำแห้งก็เมื่อวานครับ แต่พี่น้องเพิ่นก็หว่านอยู่แต่ว่าแหเพิ่นละลูกนักจังหน่อย
แหมันเป็นแหนะ
เอาลองเบิ่งกันเนาะถ้ามันได้ผล
โอ้
ยืนก็มีจะอยู่
โอ้ยยืนไม่จะอยู่ป่ะ
น้ำคือแห้งแท้น้อย เอ้ย ลองนี้บอกเออ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
โอ้โห
โอ้น้ำแห้งพี่น้องเลย
ยางไงมีได้บ่หน่อย
ลองมือตัว
กะยังพอหวานได้อยู่หรอพ่อน้อย
โอ้โหนี่หาก้อนหินแล้ว
อ่ะอันนี้ก้าวก็เยอะไปน้ำน้ำครับเบิ่งอันต่อใหญ่ๆที่อัน อยู่มองเคยอยู่มองหันครับผมย้ายมามองนี้นะครับ
มันมีแต่ก้อนหินไงกิ้งมาแต่พุ่นครับพี่น้องได้ปลาพอโตนี่
เฮ้ยได้ได้อุ้ยพ่อน้อยอุ้ย
โอ้ถืออยู่นี่เนาะโอ้ได้การอยู่เว้ยได้ผลได้ผล
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ยบาทเดียวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
ท้องลายเลยเนาะอย่างนั้น ลงมาแล้วลงมาแล้วเราแก้พี่นะ
โอ้ยบาทเดียวครับพี่น้องโอ้ย
เอ้ยคัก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 
หาเลยน้องพ่อน้อยระวังเลย
เดี๋ยวขึ้นยืนสูงๆยังไงก่อน ง่อยก้อนหิน
โอ้ระวังระวัง
หมดตัวนี้ไว้หลัง
แสดงว่าเขามีจำเป็นต้องลงไป
เอาตัวนี้หลักก่อน ขับตัวขวา
โอ้ใหญ่เติบอยู่นี่ปูน้อย
เอาถุงกันเนาะเดี๋ยวมันละรุดมือ
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ถึงก้อนหินถึงป่า <laughs> แต่ค่อยปืดเอาแล้วครับพี่น้อง
ได้ได้อยู่ปูแท็ก ได้ได้ได้ บาทเดียวได้ห้าหกตัว
เอา มามามาว่านเท่าแก่เอ้ย
โอ้คือหมาแท้
อ้าวโหคือหมานเลยว่ะเอ
บาทแรก้
ย
เราก็ได้นะครับ
บ้านแรกแหกหมานของเท่าแก่เพิ่น คักคักคัก
อันแต่ละมันปะโถ
เนี่ยโอ้ปลากระแยงตัวนี้มีทันได้เอานี่เอาหมดคน้
โอ ยนี่ครับพี่น้อง
คือมาปลากระแยงตัวนี้นี่สปอร์
นี่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องได้อันนี้ไหม
<laughs> เอามองเลยเหรอปูน้อยบัดนี้
เอารอบรอบเก้านี่แหละครับพี่น้อง
โอ้เขินไปจังนาจังน้อยเห็นบ่ปูน้อย
เออยับจากมองเก้านิดนึง จับจังไรนะจับ แหนฟังไก่เกิด หนึ่งสอง
อึ๊บ
อ้าวมีแต่ครับ
<laughs>
แต่น้อยเดียว
โอ้น้ำมันลุ้นก้าวขาอะไรกันสิล้มตัวนี้ปูน้อย เอาครับผมเอาขึ้นมาครับบาทที่สองครับพี่น้อง อุ้ยเอาโดดโอ้โอ้
โอ
โอ้
้ คือปลาคดพร้อมพี่น้องบ้านนี้
ของแท้ตัวนี้โอ้ย
ได้การได้การว่ะ โอ้ เราได้คอยจับเอากันแล้วบ้านนี้
โอ้ ยอันตรายปูน้อย ใจเย็นใจเย็น
เออเอาเอานอนเลยเท่าแก่แถวนี้ละ เดี๋ยวหาแง่ของก่อนมีทันทีลายครับพี่น้อง
โอ้ของแท้ตัวนี้ปูน้อย
อืม ได้การได้การ
โอ้ดีใจขนาดครับผม ผมครับตื่นมาแต่เช้าครับผมมาอันไม่ได้มายามเบ็ดครับมาหว่านแหมานี่
เอาตัวปลากดก่อน
บาทแรก ก็ได้หลายตัวแล้วครับพี่น้อง
ปลากดถึงปลาขาว
ก็มาตกปรากฏขึ้นมีที่ว่าปูน้อย โอ
ในการในการเกี่ยวนี้ปลาขาวเรามีรุดออกสักคนเดี๋ยวกันเด้อ
้ เอาปลาขาวคนกันได้ปูน้อย โอ้เบิ่งครับข้างมุกก็มีแพ้เดียวครับพี่น้อง
เออ
หวานเอ๊บ
เอ้ยได้การเลยเท่าแก
เอ้ยแห
เดี๋ยวบักเจอปรากฏไงแน่แน่นอนพุ่นน่ะพ่อผู้ซอยเพิ่นก็ได้อุ้มเอาฟาดเถอะคือปลาไปเลยเนาะน่ะ
แหเราคือแตะดีแต่
พักเถอะ ถ้าเบิ่งเด้อเท่าแก่เพราะเราขึ้นถ้าเบิ่ง
โอ้ นี่ครับผม
เอาแต่เอาปลาขาวตัวนี้ก่อนอย่ามันดีเนาะ ลักษณะมันคืออยู่ห่อยนลำเดียวครับ ว้าวได้การคือเดียวเท่าแก่เพิ่นก็ได้
โอ้
ได้ละบัดได้ลายมันละ วางหันมีทันถือลาย
อ๋อคันแหมีชื่อลายคือเอาไม่ได้
เออมันหันเด้ถือแล้วมันปีนตุ้มเขา เอาเอาถุงมาหลัง โอ้ น้ำมันกี่ลึกแต่ว่ามัน น้ำแห้งกว่าเก่า โอ้สักใครมาแต่เมื่อคืนนี้เนาะ ย่านเคอร์ฟิวคือว่า
แต่เมื่อเช้าก็ได้เลย
ได้อยู่แต่มัน กลางคืนแห้งละคักได้ปรากฏมันหุ่นโซกลางคืน้
โอ ครับ
พอมันดีนคนลำกันแล้วโอ้ยครับ โอ
ปลาไป้เลยนะ
กูดักว่าผู้ซอยผู้อยู่
โอ้เราได้อู้หมดเลยเนี่ยนะคุณน้อย
แต่น้องจอมย่างไปมีได้
อันนี้มาตอนตีห้าครับพี่น้อง
อาจจะว่าบ้านดีๆเด้อพี่น้องกัน อือโอ้
มองเก่ามองเดิมครับพี่น้อง
เอาละเอาดีละ
เปลี่ยนที่คือยับเท้าไปจังน้อยครับ
ใจต้องจอมไปได้ ไม่ใช่เรื่องระบาดนี่ เอาขารุ่นเด้อครับพี่น้อง
แล้วได้แล้วได้ขี้หินเหรอ
โอ้ ห้อง ห้องก้อนหินดังแกกแล้วมัน
ฮึบ โอ้ยปลาปลาคดปลาคดปลาคด้
โอ ปรากฏนี่คือเก่าครับพี่น้องได้อยู่ได้อยู่
โอ้สกับปลากับปลาสังแงงตัวนึง
เออมันอยู่นัดนี้ก็ได้เข้าท้าอยู่เออจับประตูปรากฏนี่ละก่อน
โอ้จอมมาตกเบ็ดเมื่อคืนเอาปลากดโดยเฉพาะมีได้ยักโตหน่อย
เอาอยู่นี่ละลุง <laughs> มองนี่น้ำคอยก็มู โอ้ยฟังเสียงน้ำเนี่ยพี่น้อง
ว่าคือหมานปลากดนะครับมานี่
ห้อยดีมาก กูเคยแห้งจะพ่อแต่
ยอมมาตกเมื่อคืนเลยมีได้จักตัวผู้น้อย
อุ้ยตกเบ็ด
ครับทายาวนังน้อยได้อต่ำนี่ โอ้ขันไหนขันไหนต่ำได้มาลุ้นนำแต่ละคักเนาะผู้น้อย
วัวโงนเลยแหละ
โอ้เฮ้ยได้สามตัวตัวนี้ผู้น้อยเบิ่งปลาหนังล้วนๆนั่น
เออสองสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เนี่ยครับพี่น้อง
ตู้เกยพัดมือ บ้านครับพี่น้อง
เมื่อเมื่อวานนี้
เมื่อมือคำว่ารับเมื่อยามยะ
พอดีก็มา
โอ้สมพอมันคือปลดมีออกจากเธอสิเนาะมาสังเกตแล้วมันหาดเบ็ดเพิ่นครับนี่
ลุ้นซ้ำนี่นะหาดเบ็ดผู้น้อย
เออนั่นเด้เนี่ยเราแกเอาเบิ่งเอาเบ็ดเอาเบิ่ง เบ็ดกับแหเฮาเฮาเดียวปาน
อืมเอาแล้วครับพี่น้อง
อืมนั่นเด้ ปลดระวัง
มันมีสายมันอยู่ผู้น้อย
โอ้เบ็ดซิดเขาเมื่อคืนนี่เด้มันหาดนี่
โอ้ย
นั่น
มาใส่เหงื่อเลย
มี มีหูคือเดียว
เจ้าที่ลองดมเบิ่งอะนะมันมีติดอยู่หัน
เนี่ย ไม่อันเดียวดู ระวังเด้อเหรอโอ้เข้าเบ็ดน้อยๆนึงน่ะ ขยอมมันหาดเรา กันได้ จอมได้
เออต่ำยาวๆหน่อยเด้อช็อตนี่
อันจอมชีดเบ็ดได้ละกินทั้งเก็ดแล้วอ่ะ <laughs>
โอ้ใส่เหงื่อหมูหนาวตัวนี้
มามาสองรอบเมื่อวานนี้ได้ได้ไปเลย <laughs> ปลากระแยงก็มีแต่แม่งามๆเลยครับพี่น้องคนนะ
เบิ่งครับพี่น้อง
เอาลองมากันนะเท่าแกเอ๊บ
อ๋อปูแท็ก ก็คืออะไรนี่ปูแท็ก
ปรากฏไงเด้อเอาเลยเอ๊บ เนี่ย
เนี่ย
เอาตะเบิกวัดเพิ่นหาเพิ่นเอามาซื้อทุหลานบัดนี้ ปลาตัวงามครับพี่น้องมื้อนี้ อ่า <laughs> ปลากระแยงงามๆครับแม่ไข่เอาถุงมาด้วยล่ะ มาเฮาไล่นี่เหมือนกันเพื่อมันดิ้นดึกๆๆออกน่า
อ๋อก็มีสเต็ปของมันอยู่มีชิกมีชิกเขาเอิญ
โอ้ได้ เออ เลิกอะ มองเลยเนาะนี่ ยาเท่าแก่วาดนี่เด้เนาะ เอาลำมองเพิ่นกันเด้อ เอาเดี๋ยวนี้ละ
โอ้ อันลุ้นอันลุ้นนี่น้ำแห้งลุ้นนี่นี่ยางยางก้าวอยู่หลุมครับพี่น้องโอ้
อ๋อมีแค่กันเลยโอ้พอได้ไปแล้ว
มีแต่แต่หมานกูเด้อเด้อปุ่นหน่อย
เออที่นี่พวกมันตึกจะลุงว่ามันเขามีท่านมาป่ะ
โอ้มันฆ่าไหมอุ้ยได้ได้อุ้ยปุ่นน้อย
ปลาไปเลยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดไฟก่อนครับ อุ
ปลาไปเลยจอม้
ยปลา ปลาสะแง่ง
ปลาหักโกย
ปลาหักกล้วยกับปลา
โอ้ได้การอยู่สนาดนี้ก็ได้
พวกขาวพวกปลาคุยล่ามปุ่นน้อย
อ่ะวดสักวัดสัก
โอ้ปลาเลยติดบาทนั้นครับพี่น้อง
ได้การได้การเท่าแก่แห่มัน
เอา
โอ้แห่มันพ่อรุ่นได้การพี่น้องเลย
ปลา
อ่าลงไปละหนึ่งโตโมนน้ำจะลุ่งเพิ่นเอ้ย
นี่
ถ้าโมนน้ำจะลุ่งเพิ่นจังหน่อยนี่
จะลุ่งกันละย่อได้ปะ
จักว่าคือมันละย่อมีได้ก็มีจักเนาะมื้อนี้มันน้ำน้ำแห้ง
โอ้ครับ
น้ำมันแห้ง ขาจะลุ่งละหักมันย่อไป
โอ้โอ้พ่อใหญ่อันน่าก็ได้หลายตัวนี้พ่อน้อย
เออลุงปอกแต่นะ
ลุงป๊อกมาครับ
เออลุงปอกก็จำทองไปใหญ่ปอก
โอ้ปลาเว้ยนะปู ปลาปีวะน่ะ
โอ้นั่นดิแม่ปลาเป๋นั่นน่ะ
โอ้
โอ้หอมน้อยขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้น้ำนุ่นนี่นุ่นยางขากระสีล้มครับพี่น้อง นี่
เออดึงไว้
ถึงจุดจุดนี้พี่น้องแห่ข้าครับพี่น้อง
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยๆปลดครับพี่น้อง เอาค่อยๆดึงไปครับ
ดึงไป
ดึงไปเลยบอกน้อย
ถ้ามันเจียนย่านเนี่ยดึงไปเรื่อยๆย่านปะ
อืม งานอยู่ครับเอา
อ่าค่อยไล่ไปเรื่อยๆ
อึบ ติดแล้วครับ
เออค่อยไล่ไปนั่นแล้ว
เอา วิทย์น็อตปูน้อยบัน
อ่ะว่านี่ เออนัดนี้ยันมีคืออยู่ครับมัน
โอ้ย
แหเพิ่งขึ้นไปเกาะเล็กกันตะข่ายอีทพูดครับทางนอกก่อนนะ เอามีท่าน
โอ้ โอ้แน่ใจปูน้อยลองลองมึงอย่างน้อยเพื่อมันได้
น่ะโอ้มีได้อีหลีสิเหรอ
อุ้ยได้ได้ได้อยู่ปูน้อยอีนี่
โอ้ได้ตัวหนึ่ง
อุ้ยความโชคดีเฮา
<laughs> ให้โยมันยังทันแหมันเพิ่งเนี่ยมันมันอันนี้มันไหลไปน้ำน้ำเอามีอยู่ครับพี่น้อง
มึงก็ไปเดี๋ยวจำจำแหไปพูดอ่ะ
โอ้ปลาตามขาตึกๆบางอย่างมันแล่นมา
ว้าปูน้อยสัมผัสได้ขนาด
แล่นมาทั่วน้ำเออ
เออ
มาเด้อมองกางเกงว่อมปึ๊กหลด ทรงนี้น้ำแห้งเนี่ย
เอา
เอาหมดแล้วบัด
ซอยเดี๋ยวสามัคคีครับผมเพื่อจะได้ปลาไปปิ้งกินครับ
โอ้ยับมาท่านี้ท่านี้น้ำแห้งกดเอาคุ้มแหมีอยู่ครับ
เอ้ครับขอเบิ้งนะครับผม เรียกตัวแล้วปูสีเทา โอ้
โอ้เนี่ยไปละ
โอ้
ตัวยังไงเดี๋ยววะ
ไอตัวใหญ่ครับผมบึงโอ้ของแท้ของแท้ เอาพี่น้อง จัดไปครับ หามองยิดได้ดีๆ
หาจังหวะดีๆกันเด้อ
เอออันนี้ แต่ดีเนาะ เอาอย่างท่าลุ้นกันครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยปานห้าโก้ยพ่อน้อย
นัดนี้ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองสอง
สองสาม
สาม
ปลาหักกล้วยสอง
ยามันยา ยามันหลุดเด้อพ่อน้อย
โอ้มีรุดมันมันมันเป็นเขาดีแท้ได้เป็นคือเขาโง่เขาควายนะคนนะ ปลาหักกล้วย ถุงเตรียมมาเตรียมถุงมา
อึบน้ำก็สิแห้งหน่อยครับพี่น้อง
ย้อนมาพี่จังไรน้ำแห้งพด
เอา พ่อใหญ่แหนครับผมโอ้ เปิดกล้องเอาว่านแหเตะเอาสั้นหน่อย โอ้ระวังปิวไปน้ำน้ำเนื้อปูแหก เออได้อะปูแหกงวดนี้ โอ้ได้อยู่ตัวนี้
ตัวเดียวนี่
นี่ครับผม
นี่ได้ไข่พ่อม
อืมปลาเปิดแล้วปูแท็ก นี่ครับขอเบิ่งหน่อยเด้อ นี่โอ้ ใหญ่เติบอยู่เนี่ยครับพี่น้องปลากระบอกมั้งครับ
คุยลาม
ปลาคุยหลาม เนี่ยนะปลาคุยหลาม
ไปละ
โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับโอ้น้ำไก่แห้งครับพี่น้อง อ้อไปแล้ว โอ้มีเสียดายครับปูแท็ก โอ้ยลุ้นยังสิปิวไปน้ำน้ำครับพี่น้อง
อีกเรื่อง เราบ่ทันได้แล้ว
ว่าถือดีอยู่เนาะลุงปอก
ครับผม
มันเขาเกินเอ็นเอ็นอีหยังเอ็นมันมีเบอร์อยู่บ่ลุงปอก
แล้วแล้ว เราสิไปซื้อมาเป็นตั้งแล้วสิมาเฮ็ด
นี่
มันดีกว่าแหนั่นตัวมันลงเร็ว
ถ้ามาเบิ่งปลาน้ำลุงปอกครับพุ่นน่ะมีแต่ตัวงามๆโอ้ยจบเจออยู่สนอ
โอ้มันมันลงเร็ว
แต่รุ่นละลุงตัวหนึ่งของยา
ปลาน้อย
ใส่ได้หลายเติบไปลุงชมผลงานกันดูให้พี่น้องเบิ่งกันนะป้าดตัว เครื่องถุงแล้วตัวนี้ลุง
ถุงมันน้อย
พุ่นน่ะครับพี่น้องปลาไม่มีแต่ตัวงามๆน้ำลุงปอก
ถุงน้อยซื่อๆแม่น
โอ้ ออกมาก่อนข่อยหน่อยเดียว เขาท่าเขาท่า แต่ว่าเฮ็ด เฮ็ดนี่เป็น เป็นตาอันนี้ดีเนาะ เวลาเข้าไปวานนั่น
อันนี้เอาอันอันนี้มันไปตึกน้ำมันนั่นตัวมันลงไว้
เออ
แต่ว่าตึกน้ำมันสี่ต้องเอาเอาลูกเอาแหนนี่
จังว่ามันจะของไว้
เออ แหนี่มันนี่
เห็นลุงปอกวานก็บ่ค่อยของแต่ว่า
มันดิ
พอดองเพิ่นให้มาอยู่พื้นนึงมันห่างกว่านี้บอกเออเพราะว่าอ่านว่ามันจะมีปลาหน่อยก็เลยเอาแหที่มานี่แล้วกันเนาะ
อืมครับ แม่นครับ โอ้เฮ้ยปลาตองมานะผู้น้อย
เฮ้ยปลามันได้ปลาข้าวไงน่ะ
ปลาขาววะน่ะ
เออปลาข้าวนี่แหละนะ
โอ้
อ๋อเจ้าแก่คือหมันเนี่ยวะ
โอ้ยของ
พุทธพี่น้อง
อันนี้ว่าผู้น้อยปลาขาว
เอออันนี้แหละโอ้เท่าแก่แม่เด็กเพิ่นหมานพุ่นน่ะมีแม่แต่ปลาขาวซื้อได้บุญในทางล่างป๊อด
โอ้ย โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
โลโลกว่าอยู่เนาะนี่
ขาว
ปลาข้าวลงปลาข้าวปลาข้าว้ไง
โอ ไปไปเพื่อนไปเพื่อน
ปลาไปไปขึ้นทางขึ้นทาง ไอ้ยอมนำบิน ผู้แท็กไป
ไทย
ชมน้ำ
โอ
อัน้แย่งครับพี่น้องชมถ้าเทิงอยู่ละ
ยครับพี่น้อง ปลาขาว
แม่นนี่ละปลาขาว
ยังหยุดป่ะเดี๋ยว โอ้ยมคือว่าปลาเสื่อมยักษ์
โอ้ยคือคักเลยวะแต่ได้แห้งแต่ต้องแก้
เอ
เด้อขึ้นเด้อกันคู่มาเด้ออย่าปล่อยมาพี่ได้
อ คือหมานะครับวันนี้
มันจะพดทางเทิงคนละ
คน คนในคนในตำนานนะครับคุณแฮก โอ้ย นี่ครับผมนี่โอ้ คนในตำนานเซียนครับผม
เสื้อที่เลือกบัตร
อ๋อเสื้อถุงปู่เหรอ
เสื้อนั่นแหละ
โอ้หมอได้ได้ได้ครับ
มีได้ได้
โอ้ถุง
รับรองไม่หลง
โอ้ ถุงก็คนละไซส์กับปลาแล้วครับพี่น้อง โอ้อันนี้ปลาขาว
อืม
โอ้ย อืม ยกโชว์แล้วบุญแท็กจับยกโชว์แล้วปะ
ฮะ
จับยก
เยอะโซ่ไปเลยเนี่ย
เออโชว์โชว์ยกน้อยโชว์น้อยให้พี่น้องเบิ่ง
ตาย เขาเลยมีเตะมาบ่
โอ้
เขาจับมันเลยจอบมาดิ
จับมองคอต่อมันนะครับ แมนครับ
นี่บ่
แมนล็อกกับมองเหงือกมาเลยอุ้ย ฟันมันก็เป็นตะยานนะพี่น้องอุ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้กล้องอะถ่ายแทบมี มีเห็นตัวชัดเลยครับผมตัวใหญ่ล้นกล้องครับพี่น้องมา เสื้อถุงเลยปูแท็กวันนี้
ฟุกฟุกพี่น้องไง
ฟุกว่าปูแท็ก
ฟุกฟุกเออมา
เดี๋ยวนะ อ่ะ
แอน
อ่านเอา เอา
เนาะ ได้ไปมาดิ
อืม
ลงต่ำๆมา
เอา
มันเฮาเฮาได้นี่
โอ้ย
เป็นตะพะยังแตะบ่
มีแต่มีแต่ดอก อืม โอ้เขาไปนักจริงครับพี่น้องนี่มาเบิ่งปลาที่เราได้ครับผม
โอ้ย
ปลาปีแล้วก็ปลา กุ้มครับพี่น้อง โอ้มันมันมันปูแท็ก
ตื่มตื่มตัวนี้
ตื้มตื้มเอาเอา เดี๋ยวลงไปถ่ายเบิ่งปูน้อยกันครับว่า
ไป
นี่ครับเดี๋ยวสีท้ายบรรยากาศภาครวมๆจากที่สูงครับได้ขึ้นมาเลยกะ หนักเลยปูน้อย หนักเลยเอาถุงมาแยงเฮาเลย ว้า <laughs> นี่ครับผมถ่ายภาพรวมๆสามสี่คนนี่ครับผมมาเมื่อนี้ห้าครับจอมครับผม นี่โอ้ แท็กหมาแล้ววันนี้ นี่ครับพ่อใหญ่เซียนครับผม เอาถุงมาแย้งมาน้อยครับก็เลยเสื้อถุงมาแย้งไงก่อนครับผมถุงมาแย้งผู้น้อยครับนี่ไปครับลงไป หว่านแหกันต่อครับพี่น้อง
โอ้ไหวแล้วพี่น้องเลยคนน่ะ จังไรก็เราได้มือแล้วครับนี่
เอาอ๋อน้อยปลาเลย
โอ้ปลาหักกล้วยตัวนี้ไหม สองสาม
เดี๋ยวสามอู โอ้หลายอยู่ด้วยปูน้อย
ได้การอยู่ครับบ้านนี้เข้าท่าอยู่ เอาเดี๋ยวปลดเอาก็ได้ครับ
โอ้ ปดเอาหิมใส่เลยปูน้อยใส่ละหอดอ๋อ
นะนี่ละเฮ็ดเฮ็ดหน่อยนี่ละไหนๆ เอาปลดซอยปูกันได้บัดนี้
ครับ เอา โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง ยางก้าวขาเงากันละปิวไปนำน้ำครับนี่ โอ้ยอยากกิน
โอ้ยอย่าพาล้มในร้านนะกล้องล้มรุดน้ำอยู่ได้เลย
อยากกิน อยากกินกับล้มเมื่อกี้
วันนี้ละครับเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องสายละ เยอะเข้าแล้วครับ
อืม ลองมาเยอะแล้วครับผม ตอนนี้ว่า
เท่าแก่เพิ่นก็หิวเข้าแล้วเพิ่นว่าโอ้ถือก้อนหินใหญ่ดินี่
บอกครับนะพูดน้อย
มันพลิกมาน้ำน้ำได้ก้อนหินโอ้ น้ำฟาดเขาปะ
ครับมีคนมาครับผมฮึบ
ครับ
เฮ้ยอ้าว้
นั่นนะโอ บ้านละเมื่อบ้าน
ได้ปะ
ได้ปลาหักโค้ยตัวนึงครับพี่น้องโอ้มันอยู่ไปไปนี่ขึ้นไป พูดละ
ฮะ
ไปกราบอยู่เนาะ ปลาตาม เดี๋ยวกันเด้อครับพี่น้อง
เอาเสร็จนะตรงนิดนึงครับพี่น้องอ่ะโอเคครับ
มันม่านมีอะไรกันเนาะ ม่านยาก
เป็นอะไร
มันจะเลิกใครเราว่าให้มีปลาใคร เปลี่ยนเลิก
เดี๋ยวเราสู้ปลาขาวใหญ่พี่น้องเบิ่งอีรอบเด้อของเท่าแก่แท็กเพิ่นครับเท่าแก่เมียเด็กเพิ่น เอ้ยพี่ลึกแต่พี่น้องเอ้ยคุณนะ
จับอันนี้ป่ะหน่อย
เออ เดี๋ยว ค่อยๆจับ
เปลี่ยนไง
เสียนนะ
ยกโชว์พี่น้องเบิ่งกันเด้อครับปานนี้คุณนะ เป็นตาอ่อนซ่อนครับ วันนี้ละซื้อถุงให้เพิ่นได้เลยครับบางท่านเพิ่นฝากไว้ถุงกันพอน้อยครับเพราะว่า
หากินในธรรมชาติครับเว้ย
ถุง
มาแน่มันนะ
ถุงเพิ่นน้อยเพิ่นย่ามันตายก่อนเพิ่นว่าเลยซื้อถุงใหญ่ไว้
ย่ามันไป ย่ามันไปมา
เป็นแต่จะอ่อนเด้
อืม โอ้โอ้ถุงอันเนี้ย
พอน้อยก็มีมันธรรมดาคือเดียวได้ครับ
พอได้อยู่ได้กิน
ไปกลับเข้าบ้านนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปที่ให้ชมอีกครั้งหนึงครับ
มาแล้วโชว์ผลงานของผู้สีเทาครับผม มา มาพร้อมเดียวกับขึ้นพร้อมเดียวครับพี่น้อง อืม โอ้ได้หลายเติบตัวนี้ นี่ครับผมปลาดุกใหญ่ครับนี่โอ้ย อันถุงน้อยๆนี่ล้นครับผมเอ้ยมีล้นครับผมเกือบได้ครึ่งครับผม
โอ้เฮ้ยเท่า
ครับ
พ่อได้โคสิเท่า
มาหอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีแฟนครับในละเท้า
สวัสดีค่ะ
โอ้คือถ้าแปลงไม่รวยปันสาวสำหน่อย
โอ้ย ซ้ำเฒ่าแล้วเนาะ
<laughs> เบิ่งผลงานได้ครับพี่น้อง
รอบสองเนาะผู้สาวรอบสอง
บ่ โอ้มือนี้หมานอยู่เด้อครับพี่น้อง
ก็ถือว่าหมานอยู่ได้อผม
โอ้
แต่
น้อยครับ
ปลาหนำยั่งเด้นี่
แต่ว่าเท่าแก่เมียเด็กหมานกว่านี้อีกเด้ครับเพิ่นได้ปลาขาวใหญ่ครับนี่ประมาณสองโลอยู่นะครับ
ร้านแท็ก
เออ
ร้านเคยแท็ก
จังถ้าไปแมนถ้าไปเบิ่งน้ำเพิ่น
ห่วยห่วยห่วยสิได้ไปกินละตัวใหญ่เติบอยู่บ่เฒ่า
ใครอยู่ได้ได้ ได้ปรากฏ ห้วยสองโลพุ่นแหล้ว
เขาไปว่านจั่งใดหรือจั่งใด
โอ้ใครแต่ว่าได้ปลาตัวงามครับพี่น้องมานี่ถือว่าโอเคอยู่หมานขนาด
สวยมากค่ะ
แย่งครับพี่น้องมันก็เคยรู้พุ่นนะปลา
เอ้ยคนน่ะ
นี่มันธรรมดาได้มันนี่
อืมครับ
ถือว่าหมานเติบครับ ออกไปหาตึกแหกับน้องจอมเศร้านี้ก็โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม
ทีมงานเสือแดง พี่น้องทีมงานเสือแดง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับน้องจอมตากล้องครับออกไปว่านแหเช้านี้ครับเทิงเงินยายปางพร้อมทีมงานครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเก็บตกมาครับผม
พี่น้องครับเก็บตกเด้อนี่ เท่าแก่เพิ่นว่าเท่าแก่เมียเด็กเพิ่นว่าสั่งเขาเบิ่งกันนะ
แน่อีแอมมันจะกินได้วะ
อันพ่อน้อยเพิ่นว่ามันหนักหลายเฮาเด้อเพิ่นว่า
เปล่ามันกินเด้อ
ผ้าเดียวเดาว่าสองโลฮอดบ่ครับนี่ ปึ๊บ
เออ ไอ้ดินกับโตกับคอนมันเอา
เดี๋ยวกันเด้อ
มันจะว่ามันเลยอะคัน
เดี๋ยวผู้เฒ่านอนโรงพยาบาลก็
เสลือวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถุงมาแย้ง
ต้องเอาเนี่ยวางเอาอันกระซ้ามาทั้งก่อนแล้วก็ทั้งทีหลัง
อ๋อครับ
มันมันมีอยู่
อันเด็กมึงมันได้น้อยกว่าหมู่อันนี้
โอ้ยปลากดอันนี้น่ะ
กดสามตัวไข่
อืม
อืม
แกงมือนี้
อ่ะวันนี้แย่งเพิ่งอันนี้กันได้จอมอยู่
แกง
โอ้ต้องเอาจานมาเสือบุน้อย
เออได้จะขีด โอ้จาน
ก็ขีดเดียวขีดเดียวบ่
จานขีดกว่าเนาะอ่าขีด
ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
กว่าวันนี้ปลาลงไปเด้อครับพี่น้อง ปึ๊บโอ้ยังตีงอยู่ปลา อยู่แล้วบ่ท่าแก
เออ มันได้แล้วล่ะนั่นน่ะ เอ้า มันได้แล้วซ้ำนี่
ปึ๊บ โอ้ได้โลเก้าแล้วแกเพราะว่ามันสองโลพอดีตอนนี้
อืม
ได้โลเก้าขีด
อืม
ผา
โอ้ยเกือบเดาถือว่าเดาว่าสองโล
นักวันนี้ตอนนี้
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับแฟนครับตัวมังกรครับผม
ไหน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 
โอ้สั่งปลาข้าวใหญ่ให้เบิ่งครับพุ่นนะตัวปักงามเลยเด้
นี่ครับผมอืม
โอ้ยเอ้ายังเราไปกินต้มน้ำได้เท่าแก่
มกมก
ไม่ใช่ต้มหมู
<laughs> โอ้หมกบ่อ๋อ